ตัว Jarviz เนี่ยมันจะมาช่วยนะครับสำหรับพนักงานที่มีการทำงานแบบ work from home
การเช็คอินแทนกัน เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่าพนักงานเนี่ยมีการส่ง Account ให้กัน แล้วก็มีการเช็คอินแทนกันในระบบแอปพลิเคชัน Jarviz ก็ตรวจสอบได้ด้วยครับฟีเจอร์เราคือตรวจสอบบางบริษัทเนี่ยมีเช็คอินแทนกันนี่เกือบ 100%
โอ้โห สวัสดีครับ ผมเสกสรรจาก Fusion Solution นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำซอฟต์แวร์นะครับที่ Fusion พัฒนาขึ้นครับ ชื่อว่าตัว Jarviz นะครับ ก็จะมีแขกรับเชิญนะครับ ชื่อคุณเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นเจ้าของ product ครับผม
ครับผมนพพรรัตนากรนะครับผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Jarviz ตัวนี้ขึ้นมาครับ
สำหรับตัว Jarviz เนี่ยนะครับเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาหลายปีแล้ว ปัจจุบันเนี่ยไม่ทราบว่าตอนนี้มีผู้ใช้อยู่สักเท่าไหร่ครับ
ถ้านับจำนวนผู้ใช้งานระบบครับมีอยู่ประมาณ 4,000 กว่ารายครับถ้าเป็นจำนวนบริษัทมีอยู่ประมาณ 150 บริษัท
ตัวของซอฟต์แวร์ Jarviz เนี่ยนะครับมีคนใช้งานเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าตัว Jarviz เนี่ยมันจะมาช่วยนะครับสำหรับพนักงานที่มีการทำงานแบบ work from home ครับผมอันนี้กลุ่มนี้จะมีคนใช้งานเยอะมาก ลูกค้าส่วนมากที่ใช้งาน Jarviz เนี่ยเขาจะเป็นบริษัทประเภทไหนครับ
จะมีหลายประเภทธุรกิจครับหลักๆเลยจะเป็น SME แล้วก็เป็นพวกพนักงานที่ไปประจำตามไซต์งานทำตามห้าง แล้วก็มีธุรกิจเล็กๆ เป็นห้างหุ้นส่วน มีจำนวนพนักงานในบริษัทประมาณไม่เกิน 10-20 คนประมาณนี้ครับ
คุณเลี้ยงเคยถามไหมครับว่าทำไมก็ถึงเลือกใช้ซอฟต์แวร์ตัว Jarviz นะครับในเมื่อท้องตลาดเนี่ยมันมีซอฟต์แวร์เยอะแยะประเภท Mobile Time Attendant นะครับเยอะแยะเลยตามท้องตลาด
อันดับแรกเลยนะครับ ทางแอปพลิเคชัน Jarviz เนี่ยเราบริการให้ตลอดทุกวัน 24 ชั่วโมงเลย วันเสาร์อาทิตย์ก็บริการให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ราคาแพ็กเกจค่อนข้างถูกกว่าท้องตลาดมากแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเราจะมีการอัปเดตให้ลูกค้าใช้งานฟีเจอร์ใหม่ๆทุกเดือน ซึ่งการอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ยเราให้ลูกค้าใช้งานฟรีครับ
เห็นว่ามีบางบริษัทเนี่ยนะครับที่เขาเคยใช้ตัวอื่นมาแล้วเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนไปใช้ของ Jarviz นะครับทำไมเขาถึงเปลี่ยนมาใช้ครับ
บริษัทอื่นนะครับราคาแพ็กเกจอ่ะคือเขาจะขึ้นอัปเกรดไปตามแต่ละปี หรือไม่ก็มันมีค่าแรกเข้าด้วย คือตามที่เขาประกาศแรกๆเขาอาจจะบอกว่า10,000 บาท แต่ว่ามันอาจจะมีค่าแรกเข้าด้วยอีก 5,000 บาทอะไรประมาณนี้ แต่ของแอปพลิเคชัน Jarviz เนี่ยของเราไม่มีค่าแรกเข้าเลย ก็คือราคาก็จะเป็นตามแต่ละปีไปเรื่อยๆใช่ครับ
ราคาก็จะเป็น fixed rate เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนอกจากตัวฟังก์ชันในเรื่องของการใช้งานพวก
ใช่ครับ
Time Attendance แล้วเนี่ยนะครับมันมีตัวอื่นไหมครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัว Jarviz ว่ามันมีฟังก์ชันเสริมอะไรบ้าง
นอกจากตัวเช็คอินเช็คเอาท์คือการลงเวลาแล้วครับเรายังมีตัว ใช้งานฟีเจอร์ Leave Request ก็คือลา แล้วก็มีการเบิกเงินก็คือ Petty Cash แล้วก็อีกอันหนึ่งคือOperation Log คือเหมือนการบันทึกกิจกรรมการทำงานของพนักงานแต่ละคนครับว่าในแต่ละวันทำอะไรบ้าง แล้วก็ยังมีในเรื่องของการประกาศข่าว และตัวแอปพลิเคชัน Jarviz เนี่ยเรามีเรื่องของ Security ด้วย ก็คือเราจะป้องกันการทุจริต อย่างเช่นการให้พนักงานเนี่ยมีความรู้เรื่องแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการโกงตำแหน่งโกงพิกัดเนี่ยเราสามารถที่จะ ป้องกันไม่ให้ทางพนักงานแต่ละคนที่ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เช็คอินเช็คเอาท์ตัวแอปพลิเคชัน Jarviz ได้เลยเราจะบล็อกไว้เลย แล้วก็ในเรื่องของการเช็คอินแทนกันเราก็สามารถตรวจสอบได้ว่าพนักงานเนี่ยมีการส่ง Account ให้กันแล้วมีการเช็คอินแทนกันในระบบแอปพลิเคชัน Jarviz ก็ตรวจสอบได้ด้วยครับ
อืมเป็นไงครับเยอะไหมกรณีนี้ไหนลองกระซิบกระซิบสักหน่อยก็ได้
ฟีเจอร์เราคือตรวจสอบบางบริษัทเนี่ยมีเช็คอินแทนกันนี่เกือบ 100%
โอ้โห โอเคตัวของ
ครับ
Jarviz เนี่ยเขาสามารถตรวจสอบได้
ได้หมดเลยครับ
น่าจะมีตัวเดียวนะครับที่สามารถตรวจสอบได้นะครับนอกจากในเรื่องของพนักงานที่ใช้แล้วใช่ไหมครับในอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ใช้แอป Jarviz อยู่ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น HR นั่นเองนะครับไม่ทราบว่าในส่วน HR เนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างครับที่ให้ HR ใช้
HR ใช้ส่วนใหญ่คือจะเป็นการเรื่องของการดึงรายงานอย่างเช่นรายงานการเช็คอินเช็คเอาท์ของพนักงานแต่ละคนหรือว่าจะเอาเรื่องเฉพาะบุคคลก็ได้แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบ export ข้อมูลการลาอยากจะทราบว่าพนักงานในกเนี่ยมีการลาปีนี้ไปเท่าไหร่แล้วประเภทการลาประเภทอะไรไปบ้าง เราสามารถที่จะ export ข้อมูลการเบิกเงินได้ว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยเบิกค่าใช้จ่ายอะไรไปบ้างประมาณ
อืมครับเอ๊ะถ้าเกิดเขาบอกว่าฉันมีโปรแกรมที่เป็น HR อยู่แล้วอะไรเงี้ยต้องไปคิดเงินเดือนตัว Jarviz เนี่ยครับมันสามารถเชื่อมกับโปรแกรม HR ได้ยังไง
ก็ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาข้อมูลของแอปพลิเคชัน Jarviz เนี่ยไปเชื่อมต่อกับโปรแกรม Payroll หรือโปรแกรมคิดเงินเดือนเนี่ย ทางเรามีฟีเจอร์ในการ Export ข้อมูลเป็น Text File เพื่อที่จะเอา Text File ตัวนี้ไปนำเข้ากับโปรแกรม Payroll ของแต่ละยี่ห้อแต่ละค่ายครับ
อ๋อโหสุดยอดเลยครับอย่างนี้ก็ทำให้การทำงานนะครับของพนักงานนะครับมันอิสระมากขึ้นครับคุณจะไปทำงานที่ไหนนะครับคุณก็สามารถที่จะส่งรายงานได้ครับทำให้ HR เนี่ยสามารถที่จะคิดเงินเดือนได้เหมือนเดิมนะครับอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับบริษัทที่มีเซลล์เยอะๆนะครับเซลล์วิ่งต่างจังหวัดได้เยอะเห็นว่ามีหลายบริษัทเหมือนกันที่ใช้ระบบตัวนี้อยู่เป็นไงบ้างครับ
เซลล์แต่ละท่านเนี่ยคือมีไปประจำตำแหน่งทุกภูมิภาคแล้วก็หลายจังหวัด ทางลูกค้าเนี่ยที่ได้ใช้ตัวแอปพลิเคชัน Jarviz เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเช็คพนักงานทุกคนได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีการเช็คอินเช็คเอาท์ในแต่ละวันที่ไหนบ้างเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ
โอเค เข้าแอปพลิเคชัน Jarviz แล้วนะครับ แล้วเราก็กดเช็คอินครับ แล้วก็กดถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพกับเต็นท์หน่อยดีกว่า จึ๊ดโอเค เรียบร้อยแล้วครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยผมบอกที่บริษัทแล้วครับว่าผมเนี่ยมาทำงานที่นี่ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว HR น่าจะชอบนะครับ ไม่เคยถามเซลล์ไหมครับชอบแบบ <laughs> อันนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเซลล์เองครับเขาไม่ต้องแบบส่งรายงานครับให้กับ HR นะครับ คือเขาแค่ไปถึงพื้นที่นะครับ กดบันทึกนะครับ อ๋อ นอกจากกดบันทึกเนี่ยเรายังสามารถถ่ายภาพได้ด้วยใช่ไหมครับ
การที่เราเช็คอินเช็คเอาท์ลงเวลาแต่ละครั้งครับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะบังคับให้เราถ่ายรูปสดๆที่หน้างานเลยห้ามเลือกรูปจากในอัลบั้มมือถือของเรา ตัวนี้เราจะเป็นการป้องกันการทุจริตอีกรูปแบบหนึ่งคือ บางทีเนี่ยพนักงานเขามีการถ่ายรูป save ไว้ในเครื่องของเขา แล้วเขาก็แกล้งหลอกว่า ถ่ายรูปที่หน้างานเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆก็คือเราบังคับว่าให้ถ่ายรูปสดๆที่หน้างานเลย แล้วก็ตัว location ก็จะขึ้น location จริงของที่พนักงานทำการเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยครับ
ไม่ทราบว่าตัว location นะครับที่เราไปเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยครับมันมีเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดไหมเช่นเอ้ยเราไปเช็คอินพื้นที่นี้มันบอกเราไปเช็คอินอีกที่หนึ่ง
ก็เนื่องจากเราต้องบอกก่อนว่าตัวสัญญาณ GPS ในประเทศไทยครับมันมีการแกว่งอยู่แล้วทุกค่ายทุกยี่ห้อ ซึ่งการแกว่งเนี่ยมันจะอยู่ขั้นต่ำประมาณ 50 เมตร แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น ซึ่งลูกค้าแต่ละท่านครับเขาก็ happy อยู่เพราะว่ามันไม่ได้กระโดดไปเป็นกิโลไปเป็น หลายๆกิโล ซึ่งตัวแอปพลิเคชัน Jarviz เนี่ยก็ตอบโจทย์กับหลายธุรกิจอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับคือในเรื่องของ Mobile Time Attendance นะครับสำคัญนี่ก็คือในเรื่องของพิกัดครับว่ามันสามารถที่จะแม่นยำแค่ไหนนะครับถ้ามันแบบมันกระโดดไปไกลๆมากๆเนี่ยลูกค้าแน่นอนไม่ happy อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ประเด็นนี้เราก็ solve ปัญหานี้ไปตั้งนานแล้วนะครับผมว่าเป็นระบบที่มีพิกัดแม่นมากๆเลยนะครับจากที่ผมเคย test ถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยู่ในอาคารอย่างเงี้ยนะครับมันจะรู้ไหมว่าผมอยู่อาคารหลังนี้คือไม่กระโดดผมไปแบบอยู่อีกฟากถนนอะไรพวกเนี้ย
ก็เนื่องจากอย่างที่บอกว่าสัญญาณ GPS เนี่ยมันมีการแกว่ง แล้วก็มันจะบอกไม่ได้หรอกครับว่าเราอยู่ชั้นอะไร แต่ว่าตัวแอปพลิเคชัน Jarviz เนี่ยเรามีฟีเจอร์อยู่ฟีเจอร์หนึ่งก็คือให้ลูกค้าเนี่ยไปกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเราอยู่ชั้นอะไรตึกอะไร ซึ่งตัวสัญญาณที่เราตอนเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีการแกว่งเนี่ยมันมีปัจจัยในเรื่องของสภาพแวดล้อมด้วย อย่างเช่นอาจจะอยู่ในลิฟต์หรือว่าอยู่ลานจอดรถหรือว่าอยู่บนชั้นตึกสูงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้มันแกว่งแต่ว่ามันก็คลาดเคลื่อนเล็กน้อยมากครับ
แสดงว่าถือว่าเป็นระบบที่มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยครับตัว
ครับ
Jarviz เองเนี่ยนะครับที่ใช้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ทราบว่าที่ต่างประเทศมีการใช้บ้างอยู่บ้างหรือเปล่าครับ
เท่าที่ตอนนี้ตรวจสอบนะครับมีของประเทศพม่าแล้วก็ประเทศเวียดนาม แล้วก็ เมื่อปีที่แล้วมีของอเมริกา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เท่าที่ตรวจสอบประเทศพม่าเนี่ยจะใช้เยอะกว่าประเทศอื่น
อ๋อโอเคนะครับก็แสดงว่าระบบนะครับถึงแม้ว่าเรานะครับจะขายในประเทศไทยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วระบบนะครับขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับคุณสามารถใช้งานได้ทั่วโลกเลยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว solution ที่เราเรียกว่า Jarviz นะครับมันจะเป็นผู้ช่วยครับให้กับพนักงานนะครับสื่อสารกับทางทีมของบริษัทได้ง่ายขึ้นนะครับถึงแม้ว่าคุณจะทำงานนอกสถานที่ใช่ไหมครับคุณส่ง location กลับมาได้เวลาที่คุณอยากจะเบิกเงินคุณสามารถเบิกเงินผ่านตัว Jarviz ได้ด้วยเหมือนกันนะครับหรือว่าจะทำเรื่องลานะครับพอผมกดลาปุ๊บผมจะรู้ได้ไหมว่าหัวหน้าผม approve ไม่ approve อย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดทางผู้ลาเนี่ยจะขอลาปุ๊บเนี่ยก็มันจะมีอีเมลแล้วก็ตัวระบบเนี่ยจะส่งไปให้ทาง ผู้อนุมัติซึ่งถ้าเกิดผู้อนุมัติอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย เท่าที่เรารู้นะครับเราจะรู้จากตัวอีเมลของเราแล้วก็ถ้าเราไปเปิดแอปพลิเคชัน Jarviz เนี่ยมันก็จะโชว์สถานะเป็น approved แปลว่าทางผู้อนุมัติอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเห็นไหมครับ ทำให้เราลาง่ายมากขึ้นนะครับ
ครับ
เราป่วยปุ๊บเรากดลาได้เลยนะครับคือไม่ต้องไปตั้งเขียนเวลาก็ถือว่า
ใช่ครับ
ประหยัดนะครับในเรื่องของเวลานะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพนักงานด้วยนะครับตัวนี้ครับก็เป็น Jarviz เนี่ยเป็นสินค้าที่เราเป็นซอฟต์แวร์ที่เราภูมิใจ
ครับ
เนาะเป็นสินค้าที่เรา launch ออกมาเนี่ยแล้วก็มีการตอบรับดีมากนะครับเรามั่นใจว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับมีความเสถียรสูงมากนะครับเพราะว่าใช้งานมาเรียกว่า3ปีแล้วนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณเลี้ยงด้วยนะครับสวัสดีครับโอเคงั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับกับซอฟต์แวร์ตัวถัดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับสวัสดีครับ